ลืมไปลืมไปลืมวันนี้ลืมไปว่าวันนี้หนูต้องอยู่ในห้องลูกหนูออกข้างนอกไม่ได้วันนี้ พี่ก๊อฟอยู่พี่ก๊อฟเขาแพ้ขนเธอ ต้องเอาขนมหลอกล่อให้เข้ามาอยู่ในห้องเมื่อกี้เผลอไป เผลอปล่อยหนูออกนึกว่าพ่อลืม วันนี้ต้องอยู่ในห้องออกข้างนอกไม่ได้ กินนมไหม กินไหม กินนมเปล่า อยู่ในห้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้วันเดียวลูกพรุ่งนี้หนูก็ได้ออกอิสรภาพ พี่ก๊อฟอยู่หนูออกข้างนอกไม่ได้ <laughs> น่าสงสาร น่าสงสารเด็กถูกขังอยู่ในห้อง มากินนมมาให้นมมาลูกมา มา มา มาสงสารอยู่ในห้อง มาให้กินขนมสองวันติดต่อกันเลยวันนี้มา มาเร็ว ปกติให้กินวันเว้นวัน วันนี้นางโดนขังอยู่ในห้อง เอาใจหน่อย มาเร็ว มาให้กินขนมมาเอาใจหน่อยมา เดินเป็นเสือติดจันเลย <laughs> รู้ตัวว่าไม่ได้ออกข้างนอกดูงอนเรียกกินขนมไม่มาเลย งอนเมื่อกี้เอาขนมหลอกล่อให้เข้าห้อง ดูตา ดูตาตาไม่เป็นมิตรเลย ตาเหมือนกับโกรธ <laughs> หมาเอ้ย เอาขนมหลอกล่อให้เข้าห้องเมื่อกี้เผลอเผลอปล่อยให้ออกไปข้างนอก งอนเรียกเรียกกินขนมไม่มาเลย มองหน้าแบบไม่เป็นมิตรเลย ทำไมลูกโกรธเหรอ โกรธที่ปล่อยออกไปแล้วหลอกให้เข้ามาในห้อง มาเร็วเร็ว มาพ่อไปข้างนอกเดี๋ยวพ่อก็มาหนูอยู่ในห้องกับพ่ออะไรวันนี้มา มาเร็วเอาไหม ดูงอน งอน <laughs> ไม่ยอมเลยดูมองขนม งอนไม่ยอมกิน ปกติเนี่ยโหเอาขาเดินตามหลังเราเอาขาตบขาเราตบซ้ายตบขวาเพื่อจะกินขนม ตอนนี้โกรธ ดูความโกรธ ดูตาไม่เป็นมิตรเลยโกรธโกรธมาก โกรธที่ถูกหลอกให้เข้าห้อง ดูถอยเลยถอยหนีเลย เออ ถอยหนีเลย โกรธปล่อยออกไปข้างนอกแล้วหลอกเข้าห้องโอ้ย รู้นะไม่ใช่ไม่รู้มาลุกมา ไม่กินจริงๆเหรอ ไม่กินขนมจริงๆเหรอเนี่ยโกรธจริงๆเหรอ น่าสงสาร วันเดียวลูกวันเดียวเดี๋ยวคืนนี้พี่ก๊อฟเขาก็กลับแล้ว นะ เอาไหมเนี่ย โกรธจริงเลยไม่กินขนมเนี่ย ดูนางโกรธ วิ่งหนีเลยไปนั่งมองจ้องประตู ไม่กินขนมไม่ยอมกินขนมเลยทั้งๆที่ชอบกิน น้อยใจถูกหลอกให้เข้าห้องมาลุกมา โกปิ โกปิ เออแมวงอน แมวงอนก็เป็น โอ้แสดงว่าโกรธมากเลยเนี่ยปกติเนี่ยจะเดินตามหลังขอขนมกินวันนี้งอนมากเลย